สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับตัวนี้เป็นกำคอทำสีดำไม้กระถินเทพานะครับตัวนี้ 1,500 นะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 เนี่ยรวมส่งให้แล้วนะครับรวมค่าจัดส่งให้แล้วนะครับจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ 1,500 บาทส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ มาดูตัวงานนะครับเป็นงานไม้กระถินเทพานะครับ งานไม้กระถินเทพาทำสีดำนะครับตัวนี้ ไก Easy Lock นะครับไก Easy Lock มี safe นะครับป้องกันการลั่นนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีนะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ ถ้ามีปัญหาในอนาคตได้นะครับเรากล้ารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุด ยาง1ชุดนะครับลูกดอก1ลูกนะครับสามารถสั่งเพิ่มได้หมดนะครับอุปกรณ์ลูกดอกลูกละ50 บาทยางชุดละ100 บาทนะครับ ท่อ PE ชุดละ100 บาทนะครับแล้วก็น็อตบูทนะครับน็อตบูท คู่ละ30นะครับซ้ายขวาคู่ละ30นะครับถ้าจะใส่ยางเพิ่มนะครับก็สั่งซื้อน็อตบูทไปด้วยนะครับเนี่ยครับ ปีกรุ่นใหม่มันจะเป็นน็อตบูทอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าเราป้องกันไอ้เชือกตรงนี้ขาดนะครับ ถ้าเราไปทำเป็นรูหรือว่าทำเป็นร่องสไลด์นะครับมันจะชอบขาดตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนใส่เป็นน็อตบูทให้หมดเลยนะครับ ก็จะไม่ขาดตรงนี้นะครับ เชือกตรงนี้จะไม่ขาดแล้วนะครับใส่เป็นน็อตบูทแต่ถ้าจะเสริมยางใส่ยางเพิ่มเส้น2เส้น3เส้นนะครับก็สั่งน็อตบูทไปด้วยนะครับน็อตบูทคู่ละ30 บาทนะครับ มันรับยางได้3ชุดนะครับตัวนี้ปีกค้างคาวตัวนี้ รับยางได้3ชุดนะครับถ้าจะไปใส่ยางเพิ่ม ก็สั่งน็อตบูทไปด้วยนะครับ3คู่ละ30นะครับ รางเป็นราง K1 นะครับยังให้ดูปลายรางนะครับปีกเป็นปีกรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ มีตัวเกี่ยวตรงนี้ให้ด้วยเอาไว้เกี่ยวกับ ต้นไม้นะครับเวลาขึ้นนะครับ ก็มีรูรับสาย PE เหมือนเดิมนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับสาย PE เนี่ยเวลาเรามัดเราจะให้ปมอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เราก็จะเอาสายเข้าไปในรูนี้เลยนะครับ แล้วก็ไล่สายจนไปถึงหน้าไกนะครับ ให้สายอยู่ใต้ลูกดอกนะครับเวลามัดปมก็มัดให้ปมอยู่ใต้ เงี่ยงของลูกดอกนะครับอยู่ข้างล่างนะครับลูกดอกจะอยู่ข้างบน นะครับสายจะอยู่ในรูข้างล่างนะครับเวลายิงนะครับสายก็จะออกตรงรูนี้หมดนะครับจะพุ่งออกตรงรูนี้หมด จะมีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับตัวนี้ ราง K1 นะครับ แข็งแรงนะครับแม่นยำแน่นอนนะครับ เอาไปหากินได้แน่นอนนะครับ สามารถรับยางได้3ชุดนะครับตัวนี้ยิงแรงๆได้นะครับ ใส่ไปเลย3ชุดนะครับ ยิงสะพานได้นะครับ 1,500 บาทนะครับ เนี่ยผมขึ้นยางไว้ เงี่ยงหน้านะครับ ปกติต้องขึ้นเงี่ยงหลังนะครับอย่ามาขึ้นเงี่ยงหน้านะครับเวลาใช้งานก็ต้องขึ้นมาเงี่ยงข้างหลังนะครับ อย่าขึ้นข้างหน้านะครับมันยิงไม่ได้ผลแล้วก็อาจเกิดอันตรายได้ด้วยนะครับให้ดึงมาใส่ข้างหลังถ้าใครดึงไม่ได้ก็นั่งลงเอาเท้ายันปีกสองข้างนะครับนั่งลง แล้วก็ดึงขึ้นค้างไว้ให้ยางมันยืดก่อนนะครับยางใหม่มันอาจจะแข็งหน่อยนะครับ ไปแรกๆนะครับแต่ถ้าคนเคยยิงปลาเคยใช้งานปืนยิงปลาอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับส่วนมากมือใหม่จะบอกว่าแข็งนะครับยางผมตัดไปให้16เซนนะครับ ยางตัดอยู่ที่16เซนนะครับ ทุกตัวทุกกระบอกนะครับไม่มีตัดผิดนะครับ ตัดไป16เซนทุกกระบอกนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับสวยๆเลยนะครับ เก็บรายละเอียดให้อย่างดีทุกตัวนะครับดู งานขัดงานสีดูเอาครับ นะครับ 1,500จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้ ดูรางนะครับรางความโตความสูงอยู่ที่25นะครับ กว้าง19มิลนะครับกว้าง19สูง10สูง25นะครับ ตัวราง นะครับ แข็งแรงนะครับแม่นยำนะครับปลอดภัยนะครับ แข็งแรงแม่นยำปลอดภัย นะครับ ตัวราง K1 นะให้ดูรูปทรงไกลๆแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับรูปทรง เป็นทรงกำคอนะครับ เป็นทรงกำคอเหมือนปืนลูกซองนะครับ นะ ช่องทางการติดต่อนะครับ ลืมไปเลยนะครับใครดูมาถึงตรงนี้ก่อนนี่ครับช่องทางการติดต่อ 0972688650 นะครับเบอร์โทรช่างคิวนะครับ 0972688650 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ลองเข้าไปหากันดูมันจะหายากหน่อยนะครับเฟซผมจะบอกไว้ทุกคลิปเพราะว่า ลูกค้าบางท่านเข้าไปพยายามหาในเฟซแล้วมันหาไม่เจอนะครับขนาดผมเองยังค้นหาไม่เจอเลยนะครับมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ทั้งที่คนติดตามเรามันเยอะกว่านะครับมันยังไปขึ้น ช่างคิวอะไรก็ไม่รู้นะครับพวกที่มันทำเลียนแบบเรานะครับ ก็ต้องเป็นช่างคิวอุบลนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลตามนี้เลยนะครับ จะเป็นของแท้นะครับค้นหาเลยถ้าหาไม่เจอนะครับรูปโปรไฟล์ผมมันจะเป็นสีฟ้าเหมือนเนี่ยเหมือนสีท่อเนี่ยสีฟ้าอ่อนเหมือนสีไอ้ท่อ PVC เนี่ย สีรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะครับเขียนเบอร์โทรเขียน ชื่อ ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลแบบนี้ไว้หน้าโปรไฟล์นะครับถ้าหาไม่เจอก็โทรมาเลยนะครับแนะนำให้โทรมามันจะสะดวกกว่านะครับ เราต้องการรุ่นไหนเราดูไว้นะครับแล้วก็จดเอาเบอร์โทรนะครับ นะครับ 0972688650 นะครับโทรมาเบอร์นี้เลยมีแอดมินคอยรับอยู่ตลอดนะครับเราก็จำไว้ว่าเราอยากได้รุ่นไหนเราก็จำรุ่นมันไว้นะครับ รุ่นราคากี่บาทนะครับเป็นรุ่นอะไรนะครับก็จำไว้นะครับแล้วก็โทรมาสั่งได้เลยนะครับ จะง่ายสะดวกปลอดภัยที่สุดนะครับบางทีเข้าไปทางเฟซ เข้าไม่ถูกเดี๋ยวไปเจอมิจฉาชีพอีกนะครับก็โทรมาเลยดีกว่านะครับเบอร์นี้ 0972688650 นะครับ ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ราคา 1,500 นะครับกำคอไม้กระถินเทพาสีดำนะครับสั่งกับแอดมินแบบนี้นะครับกำคอไม้กระถินเทพาสีดำ ราคา 1,500 นะครับ ระยะรางนะครับ ระยะรางก็เป็นระยะปกติเลยระยะมาตรฐานนะครับ1.20 เมตรนะครับ ระยะ1.20 เมตรแต่ว่ามันจะเผื่อปลายไปอยู่ประมาณ3เซนนะครับ ทั้งหมดรางเนี่ยรางเต็มตอนนี้ผมทำอยู่ที่1.23 เมตรนะครับแต่ว่าผมพูดเป็นระยะ1.20 เมตรนะครับจริงๆมันความยาวเต็มๆรางมัน1.23 เมตรนะครับ นี่ครับ ก็ระยะชักจาก ตรงนี้นะครับจากตำแหน่งล็อกไกตรงนี้นะครับ ถึงใต้ปีก70เซนนะครับถึงใต้ปีกประมาณ70เซนนะครับ อยู่กับส่วนทรงของปีกด้วยนะครับ บางทีอาจจะขยับลงมานิดนึงนะครับถ้าส่วนทรงของปีกมันสูงนะครับเราก็อาจจะขยับมาสักเซนหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็อยู่ในระยะ70แล้วกันนะครับเพราะว่ารูเนี่ยมันก็ขยับขึ้นลงตามรูปทรงของปีกนะครับก็ ถือว่าอยู่ในระยะ70นะครับก็อาจจะต่ำลงมา บางรุ่นก็อาจปีกอาจจะต่ำลงมานะครับตรงท้ายปีกนะครับตรงนี้ไม่มีผลนะครับเพราะว่าระยะมัดยางเรามันอยู่ตรงระยะ70นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็คือเป็น รางเมตร20ระยะชัก70นะครับแล้วก็ จากตรงนี้นะครับไปถึงปลายปีกก็40เซนนะครับ จากตรงนี้นะครับ ประมาณ เอาเป็นว่าช่วงมัดยางแล้วกันนะครับเป็นหลักนะครับก็ราวๆ40เซน40กว่าเซนนะครับ ถ้าวัดเอาตรงนี้ก็30กว่า39เกือบ40นะครับ ถ้าวัดตรงขอบนี้ก็ ลงมาอีกนะครับวัดตรงมัดยางก็ประมาณ40เซนนะครับ40กว่านะครับ ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นระยะปลาย40นะครับปลายราง40ชัก70นะครับ ความยาวรางเมตร20นะครับ จริงๆมันเมตร23นั่นแหละครับก็ตีซะว่ามันเป็นระยะเมตร20นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ดู balance ของปืนนะครับ ระยะท้ายระยะรางนะครับมันจะ balance กันนะครับ มันจะปลายไม่ยาวไม่โผล่ยาวมากนะครับมันจะพอดีนะครับดูส่วนทรงมันจะพอดีแล้วเวลาเราจับเรายิงมันก็จะ balance ดีนะครับปืนนะครับ ปีกเป็นปีกทรงใหม่รุ่นใหม่นะครับ 1,500 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ จ่ายที่หน้าบ้านไม่มีบวกเพิ่มนะครับ จ่าย 1,500 เลยนะครับ รวมส่งให้เลยนะครับ ตัวนี้ เฉพาะค่าส่งก็ปาเข้าไป ค่าส่งเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 190 ถึง 450 เลยนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ค่าจัดส่งนะครับ ก็คือเรารวมให้แล้วเราจ่ายให้แล้วนะครับ เราจ่ายให้ก่อนเลยนะครับ ตัวค่าจัดส่งเนี่ยไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะครับ ก็คือไปจ่ายที่หน้าบ้านเนี่ย 1,500 เลยนะครับ รุ่นนี้ มีการรับประกันระบบไกให้ตลอดชีพด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ เราให้ไปแค่นี้นะครับ เพราะว่าลูกดอกเนี่ยเราก็สั่งมานะครับ สั่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็ลูกดอกลูกละ50 บาทนะครับ ยางก็สั่งมัดมานะครับ ก็ ยางชุดละ100นะครับ ไอ้ท่อ PE ก็100 บาทนะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้หมดนะครับ อุปกรณ์นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งนะครับ 0972688650 นะครับ เบอร์โทรวันนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ